อ่ะสวัสดีทักทาย พี่น้องเบิร์ดสู่ขู่สู่คนอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านบ้านอีกคือเก่าคือเดิมครับพี่น้อง เปิดคลิปเปิดภาพมาพอกันช่วงนี้ก็บรรยากาศตอนค่ำๆอีกมือหนึ่งครับพี่น้อง มาพอกันวันนี้ก็มาอยู่ที่นางานกันอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องผมวันนี้มาที่สวนหลังบ้าน ที่มาย้ายต้นกล้วยครับพี่น้องบ้านนี้หลังจากที่เมื่อวานนี้ มาได้หญ้าออกไว้ เตรียมที่เฮ็ดแปลงผักครับพี่น้องผม พอดีต้นกล้วย เป็นอยู่กลางโพดครับพี่น้องบัดที่ย้ายออกไปขอบขอบคุณย้ายไปไว้ตามขอบครับพี่น้องผม ตรงกลางจะเฮ็ดแปลงผัก เอาต้นกล้วยไว้ข้างๆคุณละ เนี่ยตรงนี้เอาปลูกไปกลางโพดครับพี่น้องมันที่ย้ายออกไป คุณละย้ายไปไว้ทั้งคุณเนี่ยทั้งพี่แน่ครับพี่น้อง ช่วงค่ำๆครับพี่น้องผมกระเว้นเฮ็ดบ่ได้อากาศร้อนแห้ง เฮ็ดตอนค่ำ ขุดออกไปไว้ทั้งปุ่นก่อนเราไปปลูกไปข้างๆวันนี้ เฮ็ดแถวไปข้างๆตรงกลางเฮ็ดแปลงผักครับพี่น้อง เพราะว่า เคยเฮ็ดนี่มันปลูกแล้วมันผักมันงามดีครับพี่น้องผม ส่วนฝั่งข้างๆนี่ไปเฮ็ดปลูกผักมันค่อยงามปานใด ก็เลยสิเอาต้นกล้วยไปไว้ข้างๆพุ่นละ มันเฮ็ดผักอยู่กลาง แดดอ่อนๆมาเฮ็ดงานจักหน่อยครับพี่น้อง ที่แรกว่าสิตัดทิ้งแล้วครับพี่น้องกล้วยก็ได้มันบ่งาม เอาวนปลูกไว้นี่ละปลูกไว้ บ้านมันบ่งาม บ้านสิบ่ได้กินน้อยว่าสิตัดทิ้ง แม่บ้านเพิ่นก็เสียดายบัดนี้แม่บ้านเพิ่นเสียดายก็เลยสิเอาไปปลูกไว้เพิ่น นี่เพิ่นแตกขึ้นมาใหม่ก็เป็นที่ก็คืออยู่ครับพี่น้องผมจะสิเป็น ซำใดก็บ่ฮู้ล่ะ ก็สิขุดเอาไปไว้ ว้าวตัว ติดกันว่าสองต้นเนี่ย มันติดกันครับพี่น้อง โอ้ หักซะเนาะ ติดกันครับพี่น้อง เป็นกอเดียวกัน แยกกันออกก่อนบัด ไปปลูกต้นผลครับพี่น้องผม ดูก่อนก็ต้นนั้นออกก่อน ต้นนี้ว่าเจียวลงนี่แหละครับพี่น้องนี่ลงไกลๆไปขางนี่ต้นนึงไปไว้ขางพุ่น เปลี่ยนไหมตะกี้ปลูกเต็มเบิดเนี่ย ตรงกลางนี่พอวนตัดออกก็บ่หน่อยเด้นี่ตัดออกขุดออกไหมแม่บ้านมาขุดออกเนี่ย บ้านนี้จะขุดออกไหมบ้าน เปลี่ยนแผนไหมพี่น้องเอ้ย ปลูกผักก็ได้ อ๋อตัว โอ้หักซะเนาะ โอ้ย ขาดอยู่ ลงก็แค่ เนี่ย เนี่ยแน่ เป็นว่าปอกออก ซับหากออกเห็นเบิด มันจะแตกไหมมันจะงามพนนั้นแมนบ่พี่น้อง จะซับนิดหน่อยก่อน ไอ้เป็นแตกออกเป็นหากไหม เอาหากเอาออกเพราะว่าหากเก่ามันเอาไว้มันก็จะเน่าถิ่มซื่อ ปอกออกนับไปลง เออได้สองต้นครับพี่น้องมัน ส่วนทั้งปุ่นเสียไว้เลย บ่เหลือทั้งปุ่นอยู่นี่ก็ได้หลายแปลงครับพี่น้องเฮ็ดผักก็ได้หลายแปลงอยู่สามสี่แปลงอยู่ เพราะว่าตามหกขอบปุ่นเพิ่นก็ เฮ็ดปลูกผักปีที่ผ่านมามันบ่งามเลยครับพี่น้องอยู่ข้างๆมันเป็นดินจังได๋ดินบ่ค่อยดีปานใด ตรงนี้มันดินร่วนครับพี่น้องดินร่วนดี มันจะปลูกไว้ทางนี้ โอ้ก็ต้นงามอยู่แล้วครับพี่น้อง ก็ขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวจะลงเท่านี้นะครับบัดนี้ นี่ให้คุ้มไว้ ลงไว้นี่ละ ลงไว้ใกล้ๆก็ กระเบื้องที่ล้อมนี่แหละครับพี่น้องเลย ปลูกจังสี่ละปลูกง่ายๆอย่างสี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย เพราะว่ากล้วยนี่พ่ออุบลบ่ค่อยถนัดปลูกปานใดครับพี่น้องผม บ่บ่ค่อย นี่ปานใดบ่ค่อยเก่งปานใดเรื่องปลูกกล้วยเพิ่นปลูกลักษณะใดจังสิงาม จังสิได้อัน เครือใหญ่ๆหวีใหญ่ๆครับพี่น้อง นี่เป็นกล้วยน้ำว้า บ่ค่อยถนัดปานใด เดี๋ยวไปปลูกทั้งพุ่นครับพี่น้องบัดนี้ต้นนี้เอาไปไว้ทั้งพุ่น อ่ะไปทั้งพุ่นกันครับพี่น้องผม มามาทางนี้ป่ะเนี่ย ที่ไหนกูคนนี้โอ้ติดกับต้นแค่ต้นนั้นไหม อ่ะติดบ่เป็นหยังเดี๋ยวตัดต้นแค่ออกต้นแค่อยู่โดนดอก ถ้าเป็นว่าเป็นดอกเป็นหยังก็สิตัดออกครับพี่น้อง ตัดต้น ปลูกเลิกดอกปลูกตื้นๆเอา โอ้ยเดี๋ยวเอาเสียมก่อน เนี่ยดินตัวนี้เป็นจังไรบุพี่น้องเป็นนั่น ดินเหนียวเหนียว เฮ็ดแปลงผักบ่ได้กินจ้าเพียวจะมองนี่ เลยสิเอากล้วยลงมานี่ ตื่นกดบ่นอนนี่เนาะ ตื่นแน่อยู่หรอกขึ้น เลิกไล่ก็บ่ดีเด้มันว่าปลูกกล้วยก็ได้บ่ต้องเลิกไล่มันนะ เดี๋ยวเพิ่นติดก็แจ้งๆคุ้มให้เพิ่นครับพี่น้อง ผู้ใดหูวิธีก็บอกได้เด้อพี่น้องเอ้ยวิธีปลูก กล้วย ส่วนใหญ่มีแต่แม่บ้านน่ะปลูกเพราะคนบ่ค่อยได้ปลูกคนใดดอกกล้วยก็ได้ แม่บ้านเพิ่นสิถนัดปลูกกัน เพิ่นสิถนัดปลูกไม้ยืนต้นแม่บ้านส่วนพ่อบนสิมักปลูกผักปลูกหยังไปจังซั่น <laughs> ประเภทกินไว้ๆครับพี่น้องผม ไม้ยืนต้นพ่อบนว่าเพิ่นนั่นนั่นได้กิน ปลูกประเภทม่วงประเภทนี้ประมาณนี้ ปลูกแล้วไม่ได้กินง่ายไหมครับพี่น้องหลายปียังได้กิน เพราะบนสิมาปลูกแบบประเภทได้กินไว้ไว้ ปลูกผักอิหยังสิ ปลูกแล้วก็พอท่านโดนก็เห็นผลกับพี่น้องได้กินเลยจังสิไหม อีกอย่างหนึ่งก็บักคุ้งสิครับพี่น้องแต่ว่าคุ้งนี่โอ้ยปลูกยากครับปลูกยามใดบ่ได้กินจักเทื่อ แต่ว่าหากอยากปลูกครับพี่น้อง อ่ะ ซ้ำนี่ละบาด ตรงกลางนี่ก็สิจะมาแต่งดินไหมครับพี่น้องบานจะมาเฮ็ดแปลงผักบานขุดดินกับหน้าดิน ไว้ ก็สิหาอัน พุ่นมูลขี้งัวมาลงครับพี่น้องผม ลงผสมไว้บานก็จังสิเอาผักมาหว่าน พอดีมีในผักอยู่ในผักอยู่หลายถุงอยู่หันจักอีหยังแน่หรอ เขือก็มีหยังก็มีครับพี่น้องผมเสียมาหว่านไว้ เพื่อได้กินครับพี่น้องผม อ่ะเสร็จแล้วครับพี่น้องบานนี้สำหรับคลิปนี้ กสิลาพี่น้องสู่ขู่สู่คนไปก่อนครับผมขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้เป็นกำลังใจตลอดมา เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้โชคดีสู่ขู่สู่คนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจนครับพี่น้อง ลาพี่น้องสู่ขู่สู่คนไปนะครับผมสวัสดีครับ